สวัสดีค่ะ ชื่อจิดาภาสุขทั้งวงนะคะ ครูลูกแก้วค่ะ ก็เป็นครูสอนภาษาไทยระดับชั้นมต้นนะคะ แล้วก็เป็นครูประจำชั้นเด็กๆมหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูกุ้งนะคะ ก็ชื่อสโรชาคำบัวนะคะ เป็นคุณครูที่สอนเคมีระดับชั้นมปลายนะคะ แต่ว่ามีหน้าที่รับผิดชอบดูแลอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคุณครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะต้องบอกว่าจริงๆการจัดหลักสูตรการเรียนรู้ของระดับชั้นมัธยมเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ ก็คือเอ่อจะมีการเรียนวิชาคอเนี่ยเป็นระดับชั้น แล้วก็วิชาโครงงานเนี่ยก็จะเป็นแบบคละชั้นนะคะสำหรับนักเรียนระดับชั้นมสองถึงระดับชั้นมหกแต่ว่าของนักเรียนระดับชั้นมหนึ่งเนี่ยเราจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเด็กๆเนี่ยค่ะเพิ่งเข้ามาอยู่ระดับมัธยมเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเก่าของเราก็ดีเนาะหรือว่าจะเป็นนักเรียนใหม่ที่ก้าวเข้ามาในโรงรั้วดรุณก็ดีเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเขายังไม่รู้วิธีการทำโครงงานในสไตล์ของโรงเรียน Darunsikkhalai เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการที่เอ่อให้เขาช็อกน้ำมากจนเกินไปเนาะถ้าเป็นปลาก็เปรียบเสมือนว่าเอออาจจะช็อกน้ำถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของระดับชั้นมหนึ่งเนี่ยโครงงานเนี่ยค่ะเราจะให้เขาอยู่ด้วยกันเป็นระดับชั้นก่อนนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยของดรุณจะมีอยู่ทั้งหมดสามเทอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเทอมแรกเนี่ยค่ะ นักเรียนระดับชั้นมหนึ่งเขาจะอยู่ด้วยกันก่อน แต่จะอยู่แต่จะเรียนการทำโครงงานเนี่ยคนละธีมกันนะคะ โดยเทอมหนึ่งเนี่ยเราก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ภาษาสังคม โดยเรียนผ่านโครงงานที่เรียกว่าโปรเจกต์โขนนะคะ แล้วก็พอเทอมที่สองเนี่ยค่ะก็จะใส่แนวความคิดของ Design Thinking นะคะเอ่อระบบของการทำโครงงานในบ้านเรียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผ่านบ้าน Compassionate Innovator ค่ะ แล้วก็พอเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ระบบการทำโครงงานและพอเทอมที่สามเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลือกโครงงานได้ตามใจที่เขาอยากจะไปเรียนคละรวมกันกับพี่ๆได้เลยค่ะ
คิดว่าบทบาทของครูประจำชั้นมีความสำคัญอย่างมากนะคะใน ต่อการเรียนรู้พัฒนาการของเด็กๆในช่วงวัยนี้ค่ะ เพราะว่า ท่ามกลางการผลัดเปลี่ยนมากมายทั้งในเรื่องของระดับชั้นการเรียนเอ่อความเข้มข้นของการศึกษาหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เขาอยู่รวมกันนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผลัดเปลี่ยนไปมากมายอะ รู้สึกว่าครูประจำชั้นเป็นเสมือนที่พึ่งพิงหลัก ในการก้าวข้ามผ่านการผลัดเปลี่ยนต่างๆของเด็กๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าครูประจำชั้นนะคะจำเป็นอย่างมากในการที่จะคอยเป็นที่พึ่งพิง พึ่งพาหรือคอยให้คำแนะนำในตลอดกระบวนการเรียนรู้เอ่อทางด้านวิชาการของเด็กๆค่ะ
ให้เขาได้รู้ว่าบนโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่ สีขาวสีเขียวสีดำไม่ได้มีแค่วิทยาศาสตร์ศิลปะสังคมแต่ว่ามันมีการบูรณาการกันด้วยสมมุติว่าแบบบูรณาการระหว่างวิทยาศาสตร์กับสังคมบูรณาการระหว่างภาษาไทยกับศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดเป็นแขนงวิชาใหม่ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบเพียวไปทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาสนใจแบบครึ่งๆมันก็สามารถที่จะเอามา adapt ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคที่จะใช้ก็คือว่าเราต้องคุยกับเขาและก็ฟังเขาเยอะๆเพื่อที่จะได้ข้อมูลพอเราได้ข้อมูล insight แล้วเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะทำการบ้านต่อได้ว่าเด็กคนนี้เขา ชอบในเวไหนและอาจจะไปในเส้นทางไหนได้บ้างเราก็ต้องทำการบ้านมาทำการบ้านในที่นี้หมายถึงว่าเออลองหาข้อมูลแล้วก็ลองพูดคุยกับเขาดูอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็จะมีชุดความรู้ที่ค่อนข้างจำกัดของเขาเองใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เปิดโลกให้เขารู้ว่าเออมันไม่ได้มีแค่ วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีแค่ศิลปะแต่มันสามารถบูรณาการกันได้ด้วยเออเป็นอีกแขนงวิชานึงหนูสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสนใจก็ลองทำดู เพราะว่าถ้าเราแค่สนใจแต่เราไม่ลองทำเราก็จะไม่รู้ว่าเราชอบอันนั้นจริงๆหรือเปล่า
เด็กๆมีความชอบที่หลากหลายอะค่ะ เราตั้งเป้าไว้เสมอว่าเราอยากจะเข้าให้ได้ทุกกลุ่มของเด็กๆ เราอยากจะเป็นเพื่อนแล้วก็มีระดับความสนิทสนมให้ได้กับทุกกลุ่ม ทุกความเฉพาะของเด็กๆ เพื่อที่เวลาที่เด็กๆมีปัญหาอะไร เด็กๆจะได้สามารถพึ่งพิงเราได้ กล้าที่จะเปิดใจพูดปัญหากับเรา เล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วให้เราเป็นเหมือนคนที่คอยช่วยเหลือเขา ความท้าทายคือด้วยความที่เด็กๆมีบุคลิกที่หลากหลาย หลากหลายกลุ่มอะค่ะ เราเลยบางครั้งเราก็ยังไม่สามารถเป็นเพื่อนที่สนิท กับเด็กบางกลุ่มได้ ตรงนี้ค่ะเป็นความท้าทาย แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นความท้าทายที่ยากจนไม่สามารถทำได้ เพราะเรารู้สึกว่าเด็กๆทุกคนนะคะ นอกจากที่เขาจะชอบแล้วเล่าเรื่องของตัวเองแล้วอะ สิ่งหนึ่งที่น่ารักของเขาคือเขามีความสนใจผู้อื่น เขา เขารู้เลยว่าในขณะที่เล่าให้ ให้เราฟังอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะพยายามลองถามกลับในมุมเราว่าแล้วเราล่ะชอบอะไร มีความรู้สึกยังไง แล้วให้เราเล่าเรื่องของเขา ลูกแก้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ารักของเด็กๆมหนึ่งค่ะ คือนอกจากเขาพยายามพูดเรื่องของตัวเอง เล่าเรื่องของตัวเองในสิ่งที่เขาชอบแล้ว เขาพยายามเรียนรู้รู้จักผู้อื่น ฟังเรื่องราวของผู้อื่นด้วยค่ะ ในชั้นเรียนนะคะ ลูกแก้วจะค่อนข้างเข้มงวดมากเมื่อถึงเวลาเรียน คือจะแยกเวลาเรียนกับเวลาเล่นคนละบุคลิกเลย ในเวลาสอนหนังสือจะค่อนข้างจริงจังมาก แต่พอเมื่อไหร่ออดดังปุ๊บ หมดเวลาถอดบทบาทหัวโขนจากการสอนแล้วอะค่ะ ก็จะผ่อนคลายแล้วก็เข้าไปคุยกับเด็กๆอยู่เสมอ ลูกแก้วเลยคิดว่าสิ่งที่ปลูกฝังเด็กๆอยู่เสมออะคือเรื่องของความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเขาทำตามที่เราตั้งเป้าได้เสร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสอบผ่าน การทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้วอะค่ะ หลังจากนั้นน่ะ ลูกแก้วก็ กีฟให้เขาเหมือนกัน กีฟในที่นี้คือเรา คือเราได้รับจากเขาแล้ว แล้วเราก็ให้คืนไป ให้คืนไปในที่นี้ก็คือเราให้เขาได้อิสระเต็มที่ในการพักในการทำอะไรก็ได้ ที่อยู่ในขอบเขตที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดเดือดร้อน มันเหมือนเป็นทริคของการให้รางวัลหลังจากที่เขาสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจริงๆจะบอกว่า ให้เขาได้ลองเปิดประสบการณ์ดูเยอะๆอะค่ะเด็กๆเนาะเพราะเหมือนกับที่บอกไปเลยว่าเด็กๆเนี่ยบางทีเขาถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ไปออกไปดูโลกภายนอกมากนักอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะติดอยู่กับวงแคบๆแล้วก็รู้แค่ว่ามันอาจจะมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่แต่จริงๆบนโลกใบนี้มันมีเป็นร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาได้มีโอกาส explore ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่ามันจะเป็นการเปิดโลกทัศน์แล้วก็มุมมองให้กับเขารวมถึงว่าผู้ปกครองแล้วก็คุณครูเนี่ยค่ะอย่าเพิ่งใส่ความเป็นตัวเองลงไปในในเด็กนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเข้าใจแหละว่าเออพ่อแม่ก็มีความคาดหวังคุณครูเองก็มีความคาดหวังว่าอยากจะให้ลูกเป็นอย่างนี้อยากจะให้ลูกเป็นอย่างนั้นอยากจะให้เป็นเอออาชีพอะไรก็อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยตัวเด็กอ่ะเขาเขายังไม่รู้ว่าแต่ละอาชีพเนี่ย เป็นยังไงต้องทำอะไรบ้างบางอย่างเขาอาจจะชอบตามพ่อแม่ก็ก็ดีไปแต่ถ้าบางอย่างที่ถ้าเกิดว่าเออเออเราเราบอกเขาว่าอันนี้ดีแต่สรุปว่าเขาไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เขาไม่มีความสุขถ้าตราบใดที่เขาได้เรียนแล้วได้เรียนรู้อย่างมีความสุขเนี่ยคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเวไหนก็แล้วแต่
ครูจะใจดีถ้าเด็กๆใจดีกับครูนะคะ ก็คือจริงๆแล้วครูไม่ได้ดุเลยนะคะ ก็แค่อยากถ้าเด็กๆรับผิดชอบตัวเองได้ ครูเห็นถึงความพยายามของเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจแน่นอน ระดับชั้นม หนึ่งอะค่ะ หรือแม้แต่ครูทุกคนในโรงเรียนมัธยมอะค่ะ ไม่ได้คาดหวังว่าเด็กๆจะต้องดีในทุกๆด้าน ทำเต็มที่ในทุกๆด้านหรอกค่ะ แต่แค่คาดหวังว่าหนูมีความสุขกับการเรียน แล้วหนูก็รับผิดชอบตัวเองในสิ่งที่ถนัดหรือไม่ถนัดได้ ครูคิดว่านั่นคือจุดสำคัญที่ที่ครูทุกๆคนรู้สึกว่าเพียงพอแล้วสำหรับการเข้ามาเรียนค่ะ